สิบหก กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่สิบหก สวัสดีครับผม ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญออกประมาณนั้นนะฮะ สิบหก กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ กลางเดือนพอดีก็วันนี้ขอให้มีโชคกันทุกคนนะฮะสำหรับใครๆที่ชอบเสี่ยงโชคขอให้ทุกคน เอฟ ซี ของช่อง ป.ปลาแล้วก็คนไทยทั่วทั้งประเทศก็ขอให้โชคดีกันนะฮะสำหรับวันนี้ ป.ปลามีรายการเหรียญมาฝากท่านผู้ชม ป.ปลามีการรายการเหรียญมาฝากก็ดูกันไปสายตาสอดส่องหาเหรียญดูเหรียญกันไปแล้วก็ฟัง ป.ปลาบรรยายทักทายกันนิดนึงเนาะว่า ป.ปลาก็อยากอยากจะพูดคุยอยากจะทักทายกับแฟนๆรายการฮะ ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งมาให้กับช่องของ ป.ปลาแล้วก็ขอบคุณ ผู้ที่มาขอแบ่งปันเหรียญจากช่องของ ป.ปลาทุกๆคอมเมนต์ทุกคนทุกผู้ติดตามโอเคนะฮะเดี๋ยว ป.ปลาจะขอ อ่า บรรยายจำหน่ายขายเหรียญกันเลยเนาะเพราะว่า เวลาก็ล่วงเลยมา นานพอสมควรท่านผู้ชมฮะ รายการแรกฮะ พอจะจำกันได้ใช่ไหมฮะนี่คือ เหรียญสิบบาทหายากติดอันดับต่างๆที่เคยจัดกันไว้จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เริ่มกันจาก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดฮะแต่ว่าช่วงช่วงนี้ ป.ปลาไม่มีก็ ป.ปลาก็ได้นำเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสาม ห้าสิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบ แล้วสุดท้ายก็มาจบที่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ก็เท่ากับว่า ป.ปลาเคยจำหน่ายขายไปแล้วเป็นชุดนะฮะวันนี้ ป.ปลามีอยู่ชุดหนึ่งสภาพเหรียญก็ตามนี้นะฮะเริ่มกันตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดไปจบที่ปีห้าสี่ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันดับท่านผู้ชมเนาะประมาณแปดอันดับใช่ไหมประมาณนั้นฮะแปดอันดับเท่ากับหนึ่งชุดใครอยากได้ฮะชุดนี้ อ่าสามร้อยสี่สิบบาทฮะ ปกติจะสามร้อยห้าสิบแปดบาทสามร้อยหกสิบบาทนะฮะ ป.ปลาขายออกสามร้อย สี่สิบบาทฮะเดี๋ยวมีมาล็อตหน้าค่อยว่ากันใหม่อ่าโอเคเนาะชุดนี้มีอยู่ชุดเดียวนะฮะสามร้อยสี่สิบบาทประมาณนั้น อืมท่านผู้ชมฮะเราก็ยังมีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อยู่ไม่กี่เหรียญเองแล้วก็มีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็สี่สิบที่แบ่งขายเป็นเหรียญนะฮะแล้วก็ห้าสิบสี่เอาใครอยากได้เนาะแบ่งขายเป็นเหรียญก็มีประมาณนี้ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็รีกลับไปดูอีกรอบนะท่านผู้ชมเนาะอืมท่านผู้ชมฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ ที่ ป.ปลาเคยจัดไว้เป็นชุดฮะ ก็คือไม่ครบหกสิบเอ็ดวาระฮะแต่ ป.ปลาก็พยายามจะมาจัดเป็นชุดอาจจะเป็นห้า ห้าวาระเจ็ดวาระสิบวาระอะไรประมาณนั้นขึ้นไปเท่าที่ ป.ปลาจะหามาได้ฮะนี่คือเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็หนึ่งในหกสิบเอ็ดวาระ ด้านบนนะฮะ หนึ่งชุดที่ปอปาจัดไว้ก็ มีอยู่สิบเอ็ดวาระไม่ซ้ำนะฮะสิบเอ็ดวาระไม่ซ้ำด้านบนแล้วแถวล่างก็ด้านล่างก็เป็นสิบเอ็ดวาระเช่นเดียวกันฮะสรุปแล้วก็มี อ่าสิบเอ็ดวาระไม่ซ้ำหนึ่งชุดอ่ะสองชุดนะท่านผู้ชม สิบเอ็ดวาระไม่ซ้ำสองชุดใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์นะฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวปอปาพูดท้ายคลิปดีกว่าเนาะท่านอ่าต่อมาเลยเนาะงั้นต่อมาต่อมาท่านผู้ชมฮะ มีหลายคนหลายท่านที่ปอปาสังเกตดูสำหรับผู้ติดตามช่องของปอปานะขอให้ปอปานั้นนำเหรียญสิบบาทสองสีวาระเนี่ยอ่าที่บนหน้าเหรียญนะท่านผู้ชมบนหน้าเหรียญเนี่ยมี อ่าคล้ายๆว่าพระมหากษัตริย์สองพระองค์ใช่ไหม ประมาณนั้นน้องเขาก็เลยนำข้อมูลมาให้ปอปาปอปาก็ศึกดูมาตลอดศึกษามาตลอดท่านผู้ชมฮะใครอยากได้นะฮะ สำหรับเหรียญที่มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ประมาณนั้นนะปอปาคงไม่บรรยายว่ารัชกาลที่เท่าไหร่แล้วเนาะเพราะหลักๆก็จะเป็นรัชกาลที่เก้าของเราประมาณนั้นใครอยากได้นะฮะพระมหากษัตริย์สองพระองค์ไม่ซ้ำวาระนะฮะไม่ซ้ำวาระนะท่านผู้ชมก็ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดวาระเช่นเดียวกันนะฮะสิบเอ็ดวาระเช่นเดียวกัน สิบเอ็ดวาระไม่ซ้ำนะท่านผู้ชมใครอยากได้นะฮะเพราะว่ามี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องปอปาเนี่ยขอให้ปอปาจัดแบบนี้ให้นะฮะปอปาก็ได้นำข้อมูลแล้วก็อ่ะมาลองจัดทำดูแต่ก็เสียเวลาท่านผู้ชมก็ต้องการคัดเหรียญก็ต้องให้น้องเขาทำงานล่วงเวลาแต่เพื่อแฟนๆรายการเพื่อผู้ติดตามช่องของปอปาปอปาก็จะพยายามลองลองทำดูเนาะประมาณนั้นนะแต่ราคาก็ยังขายเหมือนเดิมนะฮะ ยังขายเหมือนเดิมเพราะปอปายังให้ราคาเหมือนเดิมก็เท่ากับว่าพระมหากษัตริย์สองพระองค์พระองค์อยู่บนหน้าเหรียญน่ะมีอยู่สิบเอ็ดวาระไม่ซ้ำเช่นเดียวกันสรุปก็ท่านผู้ชมอ่ะสิบเอ็ดวาระไม่ซ้ำมีอยู่ สามชุดนะฮะ อนาคตชุดที่จัด พระมหากษัตริย์อะไรประมาณนี้ก็ต่อไปหรือจัดชุดเนี่ยปอปาก็อาจจะขอขึ้นราคาเป็นสิบเจ็ดบาทนะฮะเพราะให้มาให้ค่าให้ให้อ่า ให้ค่าล่วงเวลากับน้องๆเขาเนาะประมาณนั้นนะฮะคลิปหน้าปอปาอาจจะขอกันนิดนึงอันนี้บอกตรงๆนะฮะ ต่อมาท่านผู้ชม ต่อมาเนาะนี่คือเหรียญของ พระราชินีใช่ไหมอ่าหรือว่าพระพันปีหลวงใช่ไหมฮะปอปาก็เรียกไม่ค่อยจะถูกสำหรับเหรียญ ที่มีพระพันปีใช่ไหมอยู่บนหน้าเหรียญก็เอาง่ายว่าพระราชินีเราดีกว่าเนาะที่ผ่านมาเนาะปอปาก็ไม่เจนจัดเรื่องอคำศัพท์สักเท่าไหร่เอาง่ายว่าดูนะท่านผู้ชม มีอยู่ห้าเหรียญนะมีหลายคนหลายท่านที่ขอให้ ป.ปลาเลือกหาเฟ้นหา รูปของพระพันปีนะมีกี่แบบกี่แบบก็ลองเอามาทำคลิปให้ดูเพราะว่าต้องการ ป.ปลาก็เลยเอามาทำคลิปแล้วก็บอกว่ามีอยู่ประมาณห้าเหรียญนะ ป.ปลาก็พยายามจะจัดให้นะฮะจะจัดให้อ่ะใครอยากได้นะฮะ อนาคตนะฮะ อนาคตสองรูปแบบนี้หรืออาจจะถึงสามรูปแบบเลย ป.ปลาอาจจะขอราคาเหรียญละสิบเจ็ดบาทนะเนาะเพราะว่าเป็นค่าล่วงเวลาน้องเขาที่ช่วยงาน ป.ปลาประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะสรุปแล้วใครอยากได้ดูดูแล้วไม่เข้าใจนะฮะ ป.ปลาอาจจะพูดเร็วๆไปก็สามารถรีกลับไปดูหรือไม่ก็เข้ามาคุยกับน้องแอดมินได้นะฮะโอเคนะฮะต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญหลักๆฮะ เหรียญหลักๆอันนี้ อ่าสิบบาทที่ ติดอันดับที่ ป.ปลาจัดไว้ฮะเป็นรู้สึกจะเป็นแพ็กกี้อ่าไม่มั่นใจว่า แปดสิบพรรษา ป.ปลาเนี่ยไม่ค่อยจำท่านผู้ชมแปดสิบพรรษาภาคินีเธอนะฮะ ภาคินีเธอเหรียญนี้ อ่ะใครอยากได้เนาะก็เหรียญหนึ่งก็ประมาณแปดสิบบาทนะฮะต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญราชบัณฑิตยสถานเหรียญนี้ก็ รู้สึกจะหกสิบบาทท่านผู้ชมแล้วก็มาเป็นออมสิน ออมสินนี่มีสองเหรียญนะฮะออมสินมีสองเหรียญใครอยากได้นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญเด็ดๆพอสมควรนะฮะที่กำลังได้รับความนิยม ป.ปลาจัดไว้ก็ง่ายว่าก็หลายอันดับก็ประสบผลสำเร็จ ป.ปลาก็ดีใจที่มีผู้ติดตาม ต้องการเก็บไปสะสมนะฮะโอเคเนาะท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้แถวบนอ่ะก็ลองดูกันฮะสายตาสอดส่องมองดูท่านผู้ชมท่านผู้ชมฮะมีอยู่สามเหรียญสำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เรามีกันสองเหรียญฮะเหลือแค่สองเหรียญเหรียญนี้ก็เจ็ดสิบบาทใช่ไหม แปดสิบใช่ไหมโอเคฮะแปดสิบบาทท่านผู้ชมอ่ะ
สภาพสวย
แปดสิบบาท โอเคเนาะก็ไม่เป็นไรให้เราก็ลองดูนะใครอยากได้เนาะใครอยากได้ต่อมาก็เป็นเหรียญครุฑฮะ หนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญนี้ก็เหรียญละสามสิบบาทฮะสภาพดูดี สภาพดูดีเราหมดไปยังยังไม่เข้ามายังหาไม่ได้ใครมีส่งขายได้นะฮะ ส่งขายได้นะฮะ ป.ปลารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทแต่ ป.ปลาขายออกเหรียญละสามสิบบาทประมาณนั้นนะฮะโอเคเนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมฮะต่อมาอะไรดีเอ่ยอ๋อก็เป็นเหรียญวาระที่ซ้ำๆเนี่ย เหลือจากจัดเหลือจากการจัดชุดก็มีเหรียญซ้ำอยู่เนาะวาระย่อยๆ พระวาระฮะมีอยู่ไม่กี่เหรียญเองนะฮะ ใครอยากได้ฮะเหรียญละสิบหกบาทนะสรุปภาพรวมฮะ ป.ปลายังขายออกเป็นชุด เป็นชุดไม่ซ้ำวาระหรือไม่ก็มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์หรือก็รูปแบบนี้ ป.ปลาก็ยังขายอยู่ที่สิบหกบาทเช่นเดียวกันทั้งหมดนะฮะน่าจะ สิ้นสุดที่คลิปนี้ไหมเดี๋ยว ป.ปลาขอขอทำรายการคลิปหน้าก่อนเนาะสำหรับราคาเหรียญละสิบหกบาท โอเคนะฮะ ต่อมาต่อมาก็เป็นตระกูลของเหรียญห้าบาทครุฑฮะ ไม่ว่าจะเป็นครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแล้วก็ครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบ มาจบที่ครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเอาราคาก่อนเนาะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะฮะปอปาขายออกเหรียญละสิบห้าบาทสิบห้าบาทเท่านั้นเอง สภาพสวยท่านผู้ชม คมชัดอยู่เลยฮะก็มีขอบอ่าเสียหายเล็กน้อย เราก็ขายกันตามสภาพเนาะใครอยากได้ฮะรับสภาพนี้ไหวก็ไลน์กันเข้ามาตามราคานี้เนาะต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสำหรับครุฑเฉียงห้าบาทขนาดใหญ่เหรียญนี้ก็จะสูงมานิดนึงฮะก็ราคายี่สิบบาท ราคายี่สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วต่อมาก็เป็นครุฑ ตรงหรือว่าครุฑผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าฮะ อ่ะโอเคเนาะเหรียญนี้ก็ราวๆหกสิบบาทนะฮะเป็นสภาพที่ผ่านใช้เหรียญละหกสิบบาทประมาณนั้นเท่านั้นเอง อ่ะมาปิดท้ายกันเล็กน้อยฮะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่อ่ะ สองเหรียญสองปีพศนี้จำได้ไหมฮะ หนึ่งบาทเรือหงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดหนึ่งบาทเช่นเดียวกันอ่ะ ก็ปอปาก็ให้เหรียญละห้าบาทเนาะจบๆไปนะฮะนะเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเหรียญละห้าบาทเนี่ยก็เป็นราคาที่บางครั้งปอปาลดนะฮะแต่ราคาหลักๆบางครั้งปอปาก็จะขอหกบาทนะฮะท่านผู้ชมเนาะก็แบ่งปันแบ่งปันกันไป ปอปาแบ่งปันให้แฟนรายการก็สักครั้งหนึ่งแฟนรายการก็แบ่งปันให้กับช่องปอปาฉะนั้นราคาหลักๆนี่อยู่ที่หกบาทนะฮะเพราะว่าที่จริงขายห้าบาทกำไรบาทเดียวท่านผู้ชมนะก็ไม่เป็นไรฮะจังหวะเหรียญเข้ามาเยอะไม่ได้ ไม่ได้รับแบบเป็นทางการนะท่านผู้ชมเหรียญอย่างนี้ต้องติดมานะฮะแล้วก็ย้ำนิดนึงนะฮะอืมส่งปีสี่หนึ่งมาหนึ่งเหรียญ แล้วจะมาส่งเหรียญน้องๆอย่างนี้อีก สามสิบสี่สิบ เหรียญเนี่ยปอปาไม่ให้ไม่ไม่รับนะฮะไม่รับนะฮะปอปาก็จะรับแต่ปีสี่หนึ่งเหรียญเดียวเพราะว่าอืมเท่าที่ผมสังเกตนะฮะแฟนๆจะส่งเหรียญหลักๆมาให้แค่เหรียญเดียวแล้วก็ส่งเหรียญแบบไม่เป็นทางการมาอย่างละร้อยสองร้อยเหรียญเนี่ยก็คือ อืมปอปาขอความสมดุลกันสักนิดนึงเนาะก็ไม่กดปอปาตรงที่ว่าปอปาจะรับเฉพาะปีสี่หนึ่งถ้าเหรียญอย่างนี้มาอย่างละสี่สาห้าสิบเหรียญเนี่ย ปอปาก็จะรับเหรียญนี้เหรียญเดียวที่จริงเหรียญนี้ต้องมาระดับที่ปอปาจะได้กำไรย้อนเพื่อมาเลี้ยงมาเลี้ยงช่องนะก็เข้าใจกันเนาะประมาณนั้น อืมประมาณนั้นประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะจบแล้วนะสำหรับปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่สี่สิบหกในวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใครดูแล้วอยากได้ก็ไลน์เข้ามาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปอปาแจ้งนิดนึงนะฮะแจ้งนิดนึงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปท่านใดที่ต้องการซื้อและขายเหรียญนะฮะ ปอปาได้ปิดอ่าปอปาจะจะไม่เปิดไม่เปิดอ่าเข้าไปพูดคุยใน ไลน์ พี จุด พี เอ สามสามสาม แล้วใช่ไหมเราจะขอปิดก่อนว่าเอาง่ายๆว่า ใครต้องการซื้อและขายเหรียญก็ ให้อ่าทักไลน์มาที่ ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง แล้วอีกอ่าไลน์หนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือ พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง เดี๋ยวปอปาจะขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอให้นะก็คือท่านผู้ชมฮะอ่าไลน์อ่าปอปา P จุด พี เอ สามสามสาม เนี่ย ป.ปลาจะขอ นำนำนำโทรศัพท์เครื่องนี้นะ เพื่อเอาไปทำคลิปตัดต่อวิดีโอเพื่อเป็น อี พี ซื้อขายแล้วก็นำเสนอประมาณนั้นนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามในไลน์เดิมนะฮะถ้าย้ายได้ก็ให้ย้ายไป ไลน์ที่อยู่ทางด้านหน้าจอใช่ไหมโอเคนะฉะนั้นใครที่ยังตกค้างทางทางไลน์ P จุด พี เอ สามสามสาม เนี่ยก็ก็สามารถย้ายไปทั้งสองสองไลน์ ปัจจุบันได้เลยเนาะโอเคนะฮะ
อาจจะตอบช้าแต่ตอบ
อ่าเพราะว่าในไลน์
พี เอ
P จุด พี เอ สามสามสาม เดิมเนี่ย อาจจะน้องเขาอาจจะไม่ได้ดูและไม่ได้ตอบได้เลยนะฮะฉะนั้นก็มันจะเสียเวลา ป.ปลาขอแจ้งย้าย สำหรับ ไอ ดี ไลน์นะก็ขึ้นทางหน้าจอนะใครที่ติดตามใหม่ก็สามารถอ่ะเพิ่มเพื่อนได้เลยทางสองไลน์นี้นะฮะอ่ะเราขอยุติ ไลน์ P จุด พี เอ สามสามสาม เพื่อจะนำโทรศัพท์ไลน์นี้นั้นไปเป็นโทรศัพท์การตัดต่อคลิปวิดีโอ ประมาณนั้นเนาะก็ค่อยๆบอกกันไปเนาะกว่าจะครบทุกคนก็น่าจะใช้เวลานานแต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เกินความสามารถสำหรับแฟนรายการแล้วก็ตัวของ ป.ปลา คลิปนี้จบแล้วนะฮะสำหรับ ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่สี่สิบหก ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องของ ป.ปลาคลิปนี้ สวัสดีครับ